ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับกับทางด้าน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ครับประกาศคว้าตัวทางด้านสุพรรณทองสงค์เสริมทัพลุยเลกที่2เลยครับโดยที่ทางด้าน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ครับประกาศคว้าตัวกองหลังทีมชาติไทยอย่างทางด้านสุพรรณทองสงค์จากทางด้านสุพรรณบุรี FC เข้ามารวมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับโดยถือเป็นนักเตะรายแรกที่เข้ามาเสริมทีมในเลกที่2ของฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อเบอร์เก่งหมายเลข26ลงคุมในรับให้กับทีมแข้งเทพเลยฮะโดยที่หน้าทั้งนั้นครับประการหลังวัย 27 ปีรายนี้ครับเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับโรงเรียนอัสสัมชัญก่อนจะได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2013 หลังจากนั้นครับเจ้าเชนถูกยืมตัวไปเก็บประสบการณ์กับทางด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดและสมุทรสงครามจนมาถึงปี 2017 ครับก็ตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับทีมบ้านเกิดอย่างทางด้านสุพรรณบุรี FC และได้รับโอกาสสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมก่อนในที่สุดจะย้ายมาร่วมทีมแข้งเทพพร้อมกับได้รับสายเลขเสื้อหมายเลข 26 ซึ่งเป็นเบอร์โปรดของเจ้าตัวอีกด้วยแหละครับและทั้งนี้ครับการย้ายมาร่วมทีมทรูสเตเดียมของทางด้านสุพรรณในครั้งนี้ครับถือเป็นดีลแรกในเลกที่ 2 ของทางด้านทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดเสริมทัพเพื่อไล่ล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2021 หลังจากที่ทีมแข้งเทพครับทำผลงานจบเล็กๆด้วยอันดับ 2 จากการมีแต้มเท่ากับจ่าฝูงอย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ด32 คะแนนเป็นรองเพียงแค่ลูกได้เสียครับโดยที่ขณะเจ้าเชนสุพรรณจะมีโอกาสลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับต้นสังกัดใหม่ในเกมที่บุกไปเยือนการท่าเรือ FC ที่สนามแพทสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมนี้ครับเราต้องมารอลุ้นกันเลยครับว่าทางด้านเจ้าเชนสุพรรณทองสงค์จะลงประเดิมสนามให้กับแข้งเทพหรือไม่เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมีความผิดพลาดนิดหน่อยครับเมื่อความเคลื่อนไหวของสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ทีมอันดับ 10 ของศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก 2021 ในลีกแรกครับที่มีข่าวลือหลายอย่างในช่วงก่อนหน้านี้ครับทั้งการเสริมทัพตัวผู้เล่นใหม่การเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นต่างชาติและการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชรวมถึงข่าวลือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผู้บริหารของทีมอีกด้วยเลยฮะโดยที่นัดล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานข่าวเกี่ยวกับสโมสรสวรรค์แคทว่าทางด้านแพทริค ไรเชลแนวรุกลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันที่ตกเป็นข่าวย้ายออกจากทีมสุพรรณบุรี FC มาร่วมทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซีไปเป็นเรียบร้อยในช่วงก่อนหน้านี้ครับและล่าสุดครับมีการอัปเดตข่าวว่าดาวเตะทีมชาติฟิลิปปินส์รายนี้ครับยังไม่ได้มีการบรรลุข้อตกลงและเซ็นสัญญากับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีกันอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดครับเนื่องจากการเจรจาดังกล่าวยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องของสัญญาส่วนตัวและรายละเอียดบางอย่างครับทำให้ยังไม่ได้ย้ายตัวอย่างเป็นทางการเลยฮะ และโดยทางด้านแพทริค ไรเชลครับที่ปัจจุบันกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์อาจจะตัดสินใจย้ายไปสโมสรอื่นเนื่องจากมีทีมในศึกไทยลีกอีกหลายทีมให้ความสนใจในตัวของเขาเช่นกันแหละครับและสำหรับทางด้านแพทริค ไรเชลครับเป็นนักเตะในตำแหน่งปีกขวาแต่ก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุกโดยเจ้าตัวเกิดที่ประเทศเยอรมันเมื่อ 33 ปีที่แล้วครับแต่มีเชื้อสายฟิลิปปินส์และเคยลงสนามให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์มาแล้ว 64 เกมและยิงไปถึง 10 ประตูพร้อมผ่านการลงสนามให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์มาแล้วทั้งในรายการสำคัญทั้งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเอเชียนคัพและรายการซูซูกิคัพใน 2020 นี้อีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปต้องกรองกันหน่อยครับเมื่อความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2021 ที่มีการเปิดตลาดนักเตะในรอบที่ 2 กันไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยจะมีการปิดตลาดในวันที่ 4 มกราคมที่จะถึงนี้ครับซึ่งหลายต่อหลายทีมก็ได้มีการเคลื่อนไหวจับจ่ายใช้สอยยกย้ายตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่นัดล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าทางด้านเจฟเฟอร์สัน ตาบาเรสดาวยิงชาวบราซิลวัย 32 ปีครับที่เล่นอยู่ในลีกของทางด้านโบลิเวียได้ตกลงรายละเอียดของสัญญาเบื้องต้นกับสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับซึ่งขณะทั้งนั้นครับดาวเตะเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรครับเตรียมเดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อตรวจร่างกายและทำการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับช้างเผือกในไม่ช้านี้ครับก่อนที่จะเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมต้นสังกัดใหม่ในฐานะดาวยิงตัวความหวังในการพาทีมพ้นแดนอันตรายเลยฮะและสำหรับทางด้านเจฟเฟอร์สัน ตาบาเรสครับเกิดและเติบโตที่ประเทศบราซิลครับก่อนจะเล่นฟุตบอลอาชีพในลีกบราซิลหลายต่อหลายทีมครับจนกระทั่งล่าสุดย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านโบลิเวียกับสโมสรทางด้านคลับเดทรโยและเคยติดถึงอันดับ 3 ของดาวซัลโวประจำลีกสูงสุดของประเทศโบลิเวียมาแล้วแหละฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรครับปีกความเร็วสูงของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองในตอนนี้ครับหลังจากที่ผ่าตัดที่หัวเข่ามาได้แล้วประมาณ 1 เดือนในช่วงที่ผ่านมาเลยฮะโดยชินาดปีกทีมชาติไทยครับโชคร้ายครับหลังหมอนรองกระดูกเข่าฉีกขาดจนต้องเข้ารับอาการผ่าตัดและต้องพักฟื้นเป็นเวลาอย่างน้อย 4-6 เดือนและในขณะที่ล่าสุดกับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรครับได้โพสต์ว่า 1 เดือนเลยครับหลังผ่าตัดอาการของผมค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆทำได้ทีละอย่าง2อย่างตามที่หมอสั่งผมดีใจที่แต่ละครั้งที่พบหมอและบอกผมว่าอาการผมดีกว่าที่ผมคิดดีแบบที่ผมพยายามดูแลตัวเองดีแบบผมไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งครับมันดีใจอย่างยิ่งกว่าคือผมจะได้เดินในเร็วๆนี้แล้วล่ะครับและสำหรับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับสถานการณ์ในลีกเล็กไม่ดีเท่าไหร่ครับหลังลังอันดับที่ 13 ของตารางโดยการมี 14 แต้มจาก 15 นัดมีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านกรวิทย์ นามวิเศษครับอดีตกองหลังทีมชาติไทยตัดสินใจแยกทางกับทางด้านค้างคาวหมาการเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 เป็นที่เรียบร้อยครับโดยชินาดกองหลังวัย 35 ปีครับเพิ่งย้ายมาจากทางด้านชลบุรี FC มาอยู่กับทางด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงเปิดฤดูกาลและลงสนามไปถึง 14 นัดในช่วงเล็กๆเลยฮะ อย่างไรก็ตามครับล่าสุดอดีตแนวรับทีมชาติไทยครับได้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์เป็นที่เรียบร้อยครับหลังยุติสัญญากับสโมสรด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายและสำหรับทางด้านกรวิทย์ นามวิเศษครับมีประสบการณ์มากมายกับแบงค็อกยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด PTT ระยองและเคยได้แชมป์ไทยลีก2สมัย FA คัพ1สมัยและทางด้านลีกคัพอีก2สมัยเลยครับโดยรวมถึงในนี้ครับในนามทีมชาติไทยครับที่ลงสนามไปถึง16นัดในช่วงปี 2015 จนถึงปี 2018 เพราะมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ AFF Suzuki ครับเมื่อปี 2016 อีกด้วยนะครับสำหรับทางด้านกรวิทย์ นามวิเศษเลยฮะ มาปิดท้ายกันที่ประเด็นของทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับเล็งที่จะคว้าตัวทางด้านแบ็กซ้ายดีกรีเยาวชนของทีมชาติหลังปล่อยทางด้านเดซุเกะซาโตะออกจากทีมไปเลยครับโดยชื่อหนาดความเคลื่อนไหวของสโมสรสุพรรณบุรี FC ทีมในกลุ่มตารางของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2021 ที่จบเลกแรกด้วยการมีเพียงแค่ 13 แต้มจาก 15 เกมหลังอยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางเลยฮะโดยชื่อหนาดทางด้านช้างศึกยุทธชีครับถือเป็นหนึ่งในทีมที่ปล่อยนักเตะออกจากทีมในจำนวนที่เยอะพอสมควรโดยชื่อหนาทางด้านช้างศึกยุทธชีครับถือเป็นหนึ่งในทีมที่ปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมจำนวนที่เยอะพอสมควรในช่วงตลาดนักเตะรอบที่2ครับเริ่มจากทางด้านสุพรรณทองสงค์เซนเตอร์แบ็กดีกรีทีมชาติไทยเดซุเกะซาโตะแบ็กซ้ายลูกครึ่งฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นแพทริค ไรเชลปีกดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ฮาเมดบาเตรีกองหลังชาวอิหร่านและทางด้านดิโก้โรลิซี่กองกลางตัวรุกชาวบราซิลโดยมีโอกาสที่จะปล่อยนักเตะเพิ่มอีกในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยแหละครับซึ่งในขณะที่การปล่อยทางด้านเดซุเกะซาโตะออกจากทีมนั้นครับได้ทำให้ทางด้านสุพรรณบุรี FC ยังไม่มีตัวเลือกหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายใช้งานนอกจากทางด้านชมพูแสงโพแบ็กซ้ายวัยย่าง 34 ปีและตัวผู้เล่นจากชุดเยาวชนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในลีกสูงสุดมากนักเลยครับและทั้งนี้ครับทำให้ทางด้านช้างศึกยุทธชีครับภายใต้การกุมทัพของทางด้านอเดบโยกาเดโบกุนซือชาวไนจีเรียเตรียมที่จะดึงตัวแบ็กซ้ายดีกรีอดีตนักเตะเยาวชนของทีมชาติไทยรายหนึ่งเข้ามาร่วมทีมครับเพื่อเป็นอะไรสำคัญของทีมในการลุ้นพาทีมหลุดพ้นจากการตกชั้นในได้เลยครับและสำหรับทางด้านช้างศึกยุทธถีสุพรรณบุรี FC ครับจะมีคิวนัดต่อไปในวันที่ 8 มกราคมโดยจะต้องบุกไปเยือนช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดในศึกสู้เพื่อหนีตายตั้งแต่เกมแรกของเลกที่ 2 เลยครับต้องติดตามกันต่อไปครับว่านักเตะเยาวชนของดีกรีทีมชาติไทยรายนี้จะเป็นใครที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับสุพรรณบุรี FC ในช่วงเลกที่ 2 นี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ